อย่างมีคนคนนี้ครับหลวงตาเขาถามเรื่องสัจจะเนี่ยครับทีนี้เขาตั้งสัจจะแล้วเขาก็ทำสำเร็จแล้ว
ตั้งต่อไปเลย
แต่สิ่งที่เขาให้ความมั่นสัญญาไว้เนี่ยปรากฏว่าเขาทำไม่ได้ด้วยมีปัญหาทางเศรษฐกิจอะไรอย่างเงี้ยไม่สามารถทำได้ในตรงนั้น ก็เลยมีคนบอกว่าถ้าเราไม่ทำตามสัจจะเนี่ยก็อาจจะตกนรกเขาก็เลยกลัวว่าจะแก้ยังไงดีนะ
คนตกนรกเป็นยังไง เขาไม่รู้อ่ะ
ครับ
ตกนรกไม่ใช่ตกง่ายๆนะทุก
ครับ
นี่ว่าจะตกง่ายๆเหรอ
ครับ
<laughs> ไม่ใช่หรอก มันกำลังใจตกแค่นั้นเอง
กำลังใจตก
ใช่
ครับ
ถ้าเขาเพิ่มเข้าไปอีกนะ เพิ่มระยะเวลาเข้าไปอีกทำได้อย่างนั้นกำลังมากนั่นน่ะ มากขึ้น
อันนี้เขาน่าจะเป็นอธิษฐานเรื่องตัวเลขว่าสมมุติทำได้แล้วจะ ถวายวัด 50,000แต่ว่าพอถึงเวลามันมีเรื่องราวทางเศรษฐกิจอาจจะถวายเงินก้อนนี้ไม่ได้ครบตามจำนวนอะไรเงี้ย
อธิษฐานต่อฝึกต่อไปอีก
อาจจะโปะเป็น2รอบได้
ใช่
ครับ
ถ้าไม่ทำก็อยู่ไม่ได้หรอกฮะ
ครับ
ไม่มีใครอยู่ได้หรอก อยู่ก็อยู่ไปอย่างนั้นแหละ อยู่ไม่มีออปชั่น
อยู่ไม่มีออปชั่น
ใช่
ครับ